สวัสดีครับผม นี่พามากินเนื้อย่างครับกับเคยวันนุ่น
ครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อืม
ชาว เอฟ ซี ทุกคนนะครับมื้อนี้พามากินเนื้อย่างนำกันครับผม
อืม
ในเนื่อง งานวันเกิดครับมื้อนี้ เกิดอยากกินนะครับ ก็เลยจัดแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ มาครับพี่น้องมากินนำกันนะครับ
นี่ครับเบิ่งหน้าตาครับผม เอาเอ็ด
อ่ะโอ้ทิศเงิน
สวัสดีเอฟ ซี เนี่ยเอ็ด
อ่าทิศเงินฝากฝากเนื้อฝากตัวนะฝากเนื้อฝากตัวแน่เป็นน้องใหม่น่ะ
สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับเนี่ยเด้อ
เว้าเวท
น้องใหม่ฝาก
โอ้สวัสดีครับไปซื้อไหมเขินอยู่ครับเขินอยู่ครับ
ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวแน่
เออกำลังเข้ากล้องครับผม
คลิปแรกคลิปแรกไอ้นี่
รอติด อ่า คลิปแรกครับ
ฝากเนื้อฝากตัวแน่คลิปแรกอ่ะ
ซื้อ
ตอนนี้
ซื้อหยังครับ โสดได้นี่ครับซื้อหยังครับ ซื้อทิศนึกกับทิศหา <laughs> มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
มาครับแซ่บๆนะครับ
รับชมเชิญแสบในกัน
ลองนะครับชูมูซูเอาเลยครับก้อยยังกินพี่น้อง เปลี่ยนเลยพี่น้องนี่
แซ่บครับ ขีบหยังละใช่นะครับ
สิบสิ้น
ชิ้น สากลางอื่นหยังครับ
หมูไง
หมู ชิ้นหมูครับ
ฮะ
พี่น้องครับ
มามาลอง จัดจัด
น้ำจิ้มรสเด็ดครับ สูตร นี่ครับ
จุดเคบันนุน
แมนครับผม
<laughs> เอามาชิมให้พี่น้องมึงเนี่ย จันยังไงจ้าจ๊ะ
ครับผม ตะเกียบเขาใส่ นี่ครับใส่สองขาเลยครับพี่น้อง
ไม่ทู่ไม่ทู่
นี่ครับ มา
จัดโอ้ ให้พี่น้องเพิ่น มาเด้อครับอยู่ไกลอยู่ไกล
ครับจากซุปบ่ซุปพี่น้อง
อืม
นี่พี่น้องนี่พี่ แก้ว
แซ่บเมิดเลยได้บ่แซ่บ
ครับผม หมดคู่เหลือแต่พะโล้ง
เบิ่งไปยาวๆครับ การกินครับ จักแซ่บบ่แซ่บแล้วตอนนี้ก็ไปครึ่งหนึงแล้วคน <laughs> เบิ่งสภาพครับแดงหมดตู้ครับ
มื้อนี้สิพาไปเบิ่ง สิพาไป
สิพาไปชุมนุมมื้อนี้
พาไปซุ่มนุ่มครับ
รอติดตามอีกครับ
ว่าสิซุ่มนุ่ม
คลิปหนึ่ง
ไปซุ่มนุ่มแนวใดกดติดตามครับผม
เออ เปิดติดตามอีกคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ลงเลยครับบ่มีการตัด <laughs> เบิ่งไปยาวๆ
จุ้งพี่น้องจุ้งจุ้ง
กุ้งกุ้งครับ ตัวใหญ่จากร้านไหนครับโปรโมทร้านให้เขาหน่อย
บ่ครับ
โปรโมทให้เขาเนี่ยหาเขาเข้าให้เขาให้กินฟรีไหม
บ่ น่ะ
หันหาเขาเข้ามาให้กินฟรีเฮ็ดจั่งใด
จากร้าน
เออ
รอยแก้วหมูกระทะนะครับ
ลอยแก้วหมูกระทะ
เสียบๆพี่น้องเสียบๆข้างโลตัสศรีสะเกษครับ
ข้างโรงเรียนหนองสมะ ข้างโลตัสศรีสะเกษ
ต้มอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยายไอ้หยังเลย อีหยังมันจิ้มมาหยังนี่เขาบอกให้จิ้มตะเกียบแบบนี้
ไปเบิ่งไปยาวๆครับ บ่ต้องพากหลายครับ มาเด้อครับกินแซ่บๆในกัน
ครับมีหน้าที่ถ่ายถ่ายอย่างเดียวครับบ่ต้องกินครับ
นี่ครับ มามาโสดวะโสดเด้อครับนี่ ติดต่อได้ครับ
ตัวอะไรมีไผเอา
เฟซหยัง เฟซหยัง
เอาปลาขึ้นมาใส่อย่างนั้นนี่มันใหม่
เฟซหยัง
มันสุกเลยนะ
มันสุกแล้วปลานั่น
ไปครับถ้ารอติดตามไปเรื่อยครับผม
เฮ้ยป่า
นี่ดิปลาตัวนี้
เดี๋ยวรอติดตามมึงไปเรื่อยๆครับยาวๆ
นี่เด็กกู
อ่าโอ้จวดนี่เดีย
ดูว่า
ศาสตร์นี้บ่มีอีกแล้ว
ปลาหมึก
แฟตก็สิบ่ค่อยมีนะครับมืดๆครับมืดๆพอดีครับผม แซ่บบ่ครับ นี่ครับผู้เอามากินนำครับ
อืม
อืม
ผักแล้วผักนี่
ฝากหน่อยพ่อ
ภาคหยังอ่ะ
บ่ทันได้กินบ่จังมันแซ่บบ่
บ่ทันแซ่บเลย
เออ โอ้นี่มันต้องมียาตัวแนวแซ่บ <laughs> ฝากคือเด้อัน ไปอันลาบปลาเนาะ <laughs> ข้างแม่น้ำสองสี
มันฮ้อนแล้วบ่รู้นี่
ม่วงสุดหน้ามึงนี่
เอาบ่
แม่น้ำสองสี
โบกซาวครับ
มาจะไปเบิ่งอุบล
อืม แม่น้ำสองสีครับไปตกเบ็ดในกันครับ
ยังมันติ
ไปบ่ทันได้เบิ่งเขารอติดตาม
นี่กูเลี้ยงอันนั้นนี่แม่นี่ เหลืองๆลงไหนมันติ
จัดจัดไม่เพิ่นนะ อาทิตย์ จัดไม่เพิ่น
จัดหยัง
จัดหยังก็ได้ ให้มันแซ่บๆ เพิ่นกินโซ่เนี่ย <laughs>
เออเขาม่วนใช่ยังท่านล่ะ
ปลาหมึกครับผม
กินสิแล้วนี่
จ้ำจ้ำจ้ำพ่อ ปลาหมึก
เดี๋ยวยังตัวนี้เพิ่นอันนี้อยู่นี่
อืม ผักผักรอผักครับ
นี่นี่ผักเขากินแนวนี้กินผักเขาบ่ตัดดอก อืม
มาครับ
นี่เปื่อยหมดแล้วปลา
อืม
ผักหยังนี่พ่ออธิบายเขาหน่อย
ตักออกเลยอ่ะตักออกให้ป้า
ผักออร์แกนิกบ้านเฮาเก็บมาจากสวนเฮา
อ่าผัก อืมผักบุ้งผักบุ้งหน้าที่นี่
อืม
นี่ผักบุ้งหน้านี่เขาบ่ตัดเลยนี่เขากินแบบ
อืม
กินแบบสร้าง
อืม อืม
อืม
เท่หรอบ่
นี่เขากินแบบสร้างอืม อืม
นี่เป็นตัวที่อีก
อืม
คิดเดือบซ่า
อืมกินแบบสร้างแซ่บ
ย้อนแต่ว่าหักมันออก
อืม
เป็นบอกแล้วยังหูผากท่าท่าของมึงท่า ซื่อๆอยู่
อืม
นี่ยังนี่พ่อนี่
ไอ้หนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึกครับ
เอามาเบิ่งซื่อๆเด้อ
เอามาจากไสรัสเซียหรือว่าบุรีรัมย์
มาที่ญี่ปุ่น
มาแต่ญี่ปุ่น
อืม
อืม
กุ้งล็อบสเตอร์บ่
อืม
กูหังกันตะกี้
อืม มีแต่อาหารญี่ปุ่นหมดเลยนี่
อืม
นี่เสีย
เฮ้ย เรากอดเลยล่ะกู
เป็นไงครับ
แซ่บ
แซ่บ บ่แซ่บก็ไปหาหมอ
อืม
<laughs> อาการหนักแล้วว่าติ
อืม
ไปหาหมอวันใดหมอมาหาดีหนักกว่าเก่าอีก
อืม ไปขอคำโออีกคำหนึ่งไอ้ทิศบอกว่าเอาคำโอกุ้งเกิ้งมื้อนี่
อาทิตย์ใส่ได้
อืม
ไว้ที่ดอก เคยไปโน้นตัวเออ
เคบานนูน
แก้วนี่พี่น้อง
นั่นนั่นเอากุ้งอะ
อืม
พอฝากเลยบัดนี้
อืมกุ้ง อืมอืม
นะครับกุ้ง
อืม
ไม่ต้องแก้วนะพี่น้อง
อืม มุมเลยอื่นดึดเลยครับ
เรียกก้อยกุ้งดิ้นอยู่
แก้วเนี้ย
เออแบงค์มากินไง
เดี๋ยวใส่ละ
ไม่สั้น เอาแบบดินๆเด้อ
เอาผักลงมาใส่ที่นี่หลายนะ
แนวนี้น้ำมันหลายหายาก
ผัก
หมอดิบไปใส่ผักเลย
นะนะครับ กุ้งครับ
ลุงต้องกินผัก
ลุงเนี่ยลุงหูเจ้าบ่ได้ลุงหรอกสายตา
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกับช่องชาลีกินเที่ยง ตามมา นำได้เลยครับ
กินบ่ได้จังบอก
พ่อแม่พี่น้อง
ไปครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านสำหรับวันนี้ขอฝากเพียงไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ